คุณพร้อมที่จะพัฒนาองค์ความรู้และทักษะทางสังคมศึกษาแล้วหรือยัง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่สำคัญกับหลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา หลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษาของเรา มุ่งพัฒนาเพื่อผลิตมหาบัณฑิตที่มีความเป็นนักวิชาการทางด้านหลักสูตร และการสอนสังคมศึกษา มีทักษะการสอนและความสามารถในการวิจัย เพื่อสร้างสรรค์และเผยแพร่ผลงานทางสังคมศึกษา เป็นมหาบัณฑิตที่มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างของความเป็นครูสังคมศึกษา หลักสูตรนี้ไม่เพียงแต่เตรียมคุณให้พร้อมในการทำงานในด้านการศึกษาและสังคมศึกษาเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้คุณได้ร่วมกิจกรรมการวิจัยกับองค์กรชั้นนำ และทำงานในโครงการระดับนานาชาติ
หลักสูตรของเรานะคะ เป็นหลักสูตรที่เน้นเรื่องการวิจัย การออกแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อความเป็นผู้นำทางสังคมศึกษา
มีรายวิชาที่ส่งเสริมกระบวนการพัฒนาหลักสูตรสังคมศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์
หลักสูตรเน้นการสร้างสรรค์ผลงานวิจัย และนวัตกรรมทางการเรียนการสอนสังคมศึกษา ผ่านกระบวนการวิจัย โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงอย่างเป็นระบบ
ทักษะทางสังคมและการคิดทางประวัติศาสตร์ เป็นสิ่งสำคัญในการจัดการเรียนรู้สำหรับครูสังคมศึกษา
ในสาระภูมิศาสตร์นะคะนักศึกษาจะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับความฉลาดรู้ทางภูมิศาสตร์นะคะทักษะและเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะที่สำคัญนะคะเพื่อจะได้นำไปใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ทางภูมิศาสตร์
นักศึกษาของเราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ทั้งในห้องเรียนและภาคสนาม ผ่านการทำโครงการสัมมนาและงานวิจัย ที่มุ่งหวังให้เกิดการพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนการสอนที่ทันสมัยในศาสตร์ทางสังคมศึกษา
หากนักศึกษาเลือกเรียนสาขาการสอนสังคมศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร จะสามารถรับรู้ได้เลยนะคะ ว่าการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเรียนอย่างเข้มข้น และก็ได้ความรู้อย่างเต็มที่ค่ะ
ได้เติมเต็มความรู้และประสบการณ์ ความเป็นครูทางสังคมศึกษา ให้กับทุกท่านได้อย่างแท้จริงครับ
ที่ตัดสินใจมาเรียนที่ศิลปากรเนี่ยก็เพราะว่า นะครับจะต้องการนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนเนี่ยไปใช้ในการประกอบวิชาชีพครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ได้ใช้ความรู้หรือทักษะที่ได้จากการเรียนเนี่ยมาใช้ในการสอนนักศึกษาระดับปริญญาตรี
ได้ต่อยอดองค์ความรู้ทางสังคมศาสตร์นะครับ ไปสู่การจัดการเรียนรู้แล้วก็การออกแบบการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาได้อย่างเต็มที่แล้วก็สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ
มีการเปิดมาอย่างยาวนาน ดังนั้นความเชี่ยวชาญของคณาจารย์ต่างๆเนี่ยจึงมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
เพราะเป็นหลักสูตรที่ทันสมัยและสามารถนำไปใช้ได้จริง
เนื่องจากได้รับการเปิดมุมมองโลกทัศน์แนวคิดต่างๆนะครับจากคณาจารย์ผู้มีความรู้และความเชี่ยวชาญ
เนื้อหาอัดแน่น มีความเข้มข้นทางวิชาการ สามารถนำไปประยุกต์ต่อยอดใช้ได้จริงค่ะ
และสามารถทำให้ผมนะครับปฏิบัติงานได้อย่างมั่นใจและถูกต้องตามหลักวิชาการมากๆเลยครับ
อาจารย์ที่สาขาของเราน่ารักมากนะครับเป็นกันเองแล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีสุดท้ายก็ทำให้ผมจบได้นะครับ
เตรียมตัวพร้อมก้าวไปข้างหน้ากับหลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา และมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมที่ดีกว่าในวันนี้
หากคุณพร้อมมาร่วมเรียนรู้และเติบโตในเส้นทางแห่งวิชาชีพทางสังคมศึกษาด้วยกันนะครับ